แล้วเราก็มีเพื่อนที่แบบว่ามาทำหน้าที่นี่แล้วเราก็เห็นผลจริงจากเพื่อนที่แบบนั่งทานข้าวอยู่ด้วยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอไปทำอะไรมาทำไมหน้าเธอถึงดูดีขนาดนี้เพื่อนก็เลยว่าฉันไปทำ Ulthera มาแล้วก็แบบว่าขอ contact เพื่อนนะตอนนั้นเลยค่ะสวัสดีค่ะทิพย์เตลมาค่ะตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะมีเป็นธุรกิจร้านกาแฟค่ะแล้วก็เป็นธุรกิจร้านเสริมสวยค่ะเป็นสองอย่างด้วยความที่เราทำสองธุรกิจอะค่ะมันแทบไม่มีเวลาทาครีมเลยคืออาบน้ำเสร็จก็จะนอนอย่างเดียวเลยค่ะมันทำให้ผิวหน้าเราแล้วก็ผิวพรรณเราอย่างเงี้ยค่ะเกิดริ้วรอยได้ง่ายมากแล้วยิ่งด้วยที่เราอายุแบบสามสิบแล้ว <laughs> ขึ้นเลขสามแล้วมันก็เลยค่อนข้างที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงอะค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะลองทำ Thermage แล้วก็ทำ Ulthera ดูค่ะเพราะว่าเห็นรีวิวจากเพื่อนรอบตัวหลายคนคือมันเป็นรีวิวที่ดีมากคือทุกคนหน้าแบบเหมือนเด็กอายุสิบแปดอะค่ะเราก็เลยแบบมีความแบบสนใจตรงนี้มากๆเอ่อด้วยความที่คลินิกมีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วก็ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการทำ Ulthera แล้วเราก็มีเพื่อนที่แบบว่ามาทำหน้าที่นี่แล้วเราก็เห็นผลจริงจากเพื่อนที่แบบนั่งทานข้าวอยู่ด้วยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอไปทำอะไรมาทำไมหน้าเธอถึงดูดีขนาดนี้เพื่อนก็เลยว่าฉันไปทำ Ulthera มาแล้วก็แบบว่าขอ contact เพื่อนนะตอนนั้นเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เจอปัญหาผิวหย่อนคล้อยไม่กระชับนะคะไม่มีอะไรต้องลังเลอีกแล้วค่ะที่พงศักดิ์คลินิกค่ะการันตีด้วยรางวัลสี่ปีซ้อน
เลือกยกกระชับ เลือกพงศ์ศักดิ์คลินิก ใครใครก็ยกกระชับได้ ที่พงศ์ศักดิ์คลินิก